น้ำโขงเราก็อยู่ไกลเนาะบ่าวอยู่กรุงเทพนะครับ ก็มีแต่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ ครับ บ่าวเป็นบ่าวซ้ำน้อยที่สุดในมือนั้นนะครับ คุณบัวแก้วไสยวงศ์บอกมาแวะสงกรานต์เขมร พม่าใช่ไหมส่วนมากนับถือพุทธเนี่ยก็จะเข้าพร้อมๆกันทั่วประเทศนะครับ ก็ทักทายสบายดีกันน้อม ส่วนโยมน้อม ก้มศิระนะครับทุกทีวะจะอุดหนุนนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทั้ง หลายๆประเทศนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับรวมทั้งท่านที่เข้ามาไงบ้างเนาะสวัสดีนะครับ มาทักทายสบายดีสวัสดีกันได้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาน้อม ส่วนโยมน้อม ก้มศิระนะครับทุกทีวะจะอุดหนุนนะครับ อีก9เดือนดื่ม กับ งด9เดือนอีก3เดือนดื่มอันไหนดีกว่ากันนะ9เดือนเนี่ย งดไปเลยนะครับ แต่3เดือนเนี่ยอยากจะดื่มก็ดื่มไปนะครับ อื่น กว่าท่านจะได้บรรลุธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านต้องไปแสวงหาในที่กันดารโน่นนะครับไม่ได้ ในวังก็ได้ใช่ไหม นั่นแหละหลายคนเข้าใจบอกว่า ไม่ต้องไปดิ้นรนทำบุญที่ไหนหรอกอะไรอย่างนี้นะ ที่จริงบางครั้งเราทำน้อยทำมากไม่เกี่ยวนะครับขอให้ใจเรา บริสุทธิ์นะครับ ทำน้อยก็ได้บุญทำมากก็ได้หัวข้อบ่าวบอกว่า อย่าลืมไปทำบุญเด้อพี่น้องนะครับ เป็นวันเข้าพรรษานะครับ3เดือนอยู่สุขสบายนะบางคนว่าเอ้ยเราไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่บ้านนี้ก็ได้บุญมันก็ได้แต่มันได้คนละแบบนะครับ หนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูจังหวัดเลยจังหวัดมหาสารคามจังหวัดมุกดาหารจังหวัด อุดรจังหวัดทวีปยุโรปทวีปสหรัฐอเมริกานะครับที่เข้ามารับชมบ่าวแล้วก็มีทวีปออสเตรเลียด้วยนะครับได้หลายท่านนะครับแต่บ่าวไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศแต่บ่าวว่างด9เดือนดื่ม3เดือนอันนี้ดีนะครับเพราะว่าถ้างด3เดือนเนี่ยก็แปลว่าอีก9เดือนคุณต้องดื่ม พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมเข้าพรรษาแล้วนะครับ อย่าลืมไปทำบุญสร้างมหากุศลเด้อนะครับ บุญ เป็นวันเข้าพรรษานะครับของไทยนะครับแล้วก็ประเทศใกล้เคียงเราก็ ลาวบ้างไทยไปหนาเมื่อตายไปแล้วเป็นแนวนำเฮาขึ้นบันไดท่องเที่ยวทอง ขึ้นสู่ห้องสันฟ้าสวรรค์พุ่นอยู่เย็น ฝูงหมู่บีบากเว้นบ่มีนะครับ ทำบุญสร้างน้ำสร้างกุศลนะครับ ทำบุญทำทานเด้อพี่น้องนะครับ อย่าเพื่อนล้อมห้องทุกๆท่านนะคะ นะครับเพิ่นทักทายนะครับ บ่าวป้อมแดนจำปาครับสวัสดีนะครับคุณน้องคงดีนะครับขอบคุณมากยินดีต้อนรับนะครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่าสวัสดีครับเดือนนี้สงฆ์เพิ่นยังเขาอยู่จำพรรษาภาวนาอบรมข่มใจทุกแลงเช้า เฮามาพากันเข้าเอาบุญพร้อมพำ9 เดือนนี่ งดไปเลยนะครับ แต่3 เดือนเนี่ยอยากจะดื่มก็ดื่มไปนะครับ มืออาชีพนะครับ คุณวิไลพรนะครับบอกว่าทักทายสวัสดีตอนเย็นทุกท่านค่ะ นะครับ คุณวิไลพรนะครับก็ทักทายสวัสดีค่ะคุณน้องคงดีคนสวยค่ะนะครับ แล้วก็คุณวิไลพรบอกว่าสวัสดีค่ะจะผิดกฎหรือเปล่านะครับแต่ว่าปักหมุดไว้แล้วนะครับฝากทุกท่านไปติดตามให้ด้วยเนาะตอนนี้มีเพื่อนอยู่400กว่าตัวท่านนะครับหน้าเมื่อตายไปแล้วเป็นแนวนำเฮาขึ้นบันไดท่องเที่ยวทอง ขึ้นสู่ห้องสันฟ้าสวรรค์พุ่นอยู่เย็น ฝูงหมู่บีบากเว้นบ่มีน้ำข้ามทะเลเหมือนกันเด้อนะสวัสดีค่ะคุณปิ่นนะครับคุณน้องนะครับเพิ่นอยู่แดนไกลนะครับทางนู้นเนี่ยทางอยู่9 เดือนเนี่ย งดไปเลยนะครับ แต่3 เดือนเนี่ยอยากจะดื่มก็ดื่มไปนะครับ ห่อนด้วยบุญนี่ส่งไปเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นจึงตัดบอกไว้ฮีตเก่าของหลัง อย่าขาดได้เดือนที่7หรือเดือนตุลาหรือเดือนมิถุนายนเดือนมิถุนายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2567 หรือว่าปีค.ศ. มาก่อนพี่น้องเอ๋ยบ่มีหลอนเลิกล่างทำแท้สู่พ่ายแล้วพากันผายหาของไปเททอดทำท่านสอน ศิลาวันนะครับพระสวัสดีครับพี่บ่าวนะครับ สวัสดีนะครับน้องสอนวันนี้บ่าวพิษไม่พิษสมัยนะครับ จงพระมันออกไปพรรษาไตรมา3 เดือนนะครับ ครับสวัสดีค่ะคุณอนุวัฒน์นะครับ ก็ย้ำเนาะ พรุ่งนี้นะครับวันขึ้น15ค่ำเดือน8นะครับปีมะโรงหรือปีงูใหญ่พาเลื่อมใส นิยมบวชจำพรรษาของชายไทยประพฤติตนฝึกวินัยใจมั่นคงเห็นไหม บางใช่ไหมแล้วก็มีบางประเทศในเอเชียเรานะครับเราไปทำบุญหลักๆก็คืองานบุญนะครับ เพื่อนๆล้อมห้องทุกๆท่านนะคะ นะครับเพื่อนทักทายนะครับ บ่าวป้อมแดนจำปาพี่น้องเอ้ยถวายผ้าอาบน้ำฝน ให้สู่เจ้าให้ญาทานได้ใส่สอยนะครับเห็นบ่พี่น้อง เนาะ ขึ้น14ค่ำเดือน8ปีมะโรงนะครับ ทักทายกันไว้นะครับผูกมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ คุณอนุวัฒน์นะครับสลังสีคนนะครับก็บวชเข้าพรรษาก็มี3 เดือนนะครับ สาวน้องคงดีจากแดนไกลบอกว่าสบายดีคุณอุลาศรีโสภานะครับนะเมื่อวันที่ 13 ถึง 16 ที่ผ่านมาเนี่ยกรกฎาคมผ่านมา บ่าวบ้านนาแล้วก็คณะได้ต้องประพฤติมโนแจ่ม ภาวนาอยู่พักแรมณวัดชอบประกอบคุณ นะครับส่วนโยมนี้บ่าวอุลาโสศรีโสภานะครับ คุณบัวแก้วก็ทักทายสาวน้องคงดีสบายดีสาวน้องนะครับวัดไหนก็ไปวัดนั้นนะครับ อย่างบ่าวนี่บ่าวไปมาแล้วนะเมื่อไม่กี่วันนี่ ไปแถ่ไปว่าทำน้อยทำมากไม่เกี่ยวนะครับขอให้ใจเรา บริสุทธิ์นะครับ ทำน้อยก็ได้บุญทำมากก็ได้ ทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับวันเข้าพรรษานะครับเป็นหนึ่งในวันสำคัญของพุทธศาสนาเรา ที่มีมาทุกคนรอบห้องของบ่าวบ้านนาพาเพลินนะคะ นะครับ ก็ทักทายสบายดีสวัสดีเอนะครับสวัสดีค่ะคุณปิ่นนะครับ คุณปิ่นบอกว่าใช่ค่ะชื่อปิ่นนะครับก็ยินดีต้อนรับวัดในเขตจังหวัดหนองคายนะครับมีแต่วัดป่าครูบาอาจารย์ทั้งนั้นวัดป่าอรัญญวิเวกวัด ต้องไปนะครับอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ทั้งที่เป็นลูกกษัตริย์นะลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นะครับ ท่านก็ยังออก นะครับก็นานๆเราต้องขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะมีเพื่อนน้อยเพื่อนมากหรือผ่านไม่ผ่าน เราตรงงานแล้วนะครับลงจากโรงงานพ่อผลิตพวก สินค้าพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง นะครับคุณอุลาศรีโส คุณปิ่นก็สบายดีสวัสดีค่ะยินดีได้รู้จักนะคะคุณบัวแก้วไสยวงศ์คุณบัวแก้วไสยวงศ์อยู่แดนไกลข้ามน้ำข้ามหาดแล้วนะครับ เพื่อให้หลายๆ คนได้ ทำบุญทำวันบอกว่ามาทักทายก่อนนอนค่ะนะครับส่วนคุณติ๋มก็บอกว่า Good morning นะครับสวัสดีนะครับ ทักทายเมื่อกี้เห็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ท่านอยู่ใกล้วัดไหนก็อย่าลืมไปทำนะครับ คุณวิไลพรก็ทักทายคุณอนุวัฒน์ด้วยนะพ่อแม่ใส่ไปเลี้ยงไว้แล้วก็ไปนะครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมเป็นเฒ่าแก่แล้วนะเป็นเจ้าของบริษัทเป็น เจ้าของโรงจักร ตั้งใจลดเลิกลาเสพสุราและมีไรนะครับอีกทั้งสิ่งเสพติดมูลเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะครับเป็นเฒ่าแก่นะครับ แต่ส่วนบ่าวนี่เป็นคนแก่เฒ่า กลับอุบลที่ไรนะครับ ก็จะไปซื้อน้ำเต้าหู้อยู่ร้านของเพิ่นพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมไปทำบุญใส่บาตรนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะครับ สุขภาพกายลงจะขึ้นสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เอื้อยบัวแก้วไสยวงศ์ก็ตอบคุณวิไลพร บอกว่ายินดีให้รู้จักนะคะ คุณวิไลพรนะครับ ดีๆนะครับ ก็ทักทายเป็นเตรียมทำบุญใส่บาตรบ่นอคุณสุภาวดีนะครับ พรุ่งนี้